สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอายค่ะกับช่อง Sabaidee Market นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ทุกคนอายจะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วค่ะ แต่สินค้าวันนี้ของเรานั้นจะเป็นอะไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้อายด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราบริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาวใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่ไอจะมารีวิววันนี้พร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันคือชั้นวางของนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะวัสดุของน้องนะคะ จะเป็นโครงเหล็กค่ะทุกคนนี่ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แผ่นไม้รองตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้นะคะ ทุกคนมีลวดลายสวยงามนะคะ ตัวนี้อีกอย่างนะคะเขาดีไซน์มาแบบสวยเก๋มากเลยค่ะ สามารถวางของได้อเนกประสงค์เลยนะคะเขาดีไซน์ออกมาให้มีประตูเปิดปิดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประตูเปิดปิดพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เขาก็จะมีช่องเปิดประตูนี่ ด้านในตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่ของวางของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะไอได้มาในราคาเพียง เก้าร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะทุกคน สีของน้องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะทุกคน เป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้เขาสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยค่ะ ถือว่ารองรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะคะ สามารถวางทีวีได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ถ้าหากเราจะไม่วางทีวีนะคะ เราก็สามารถทำเป็นชั้นวางหนังสือได้อีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของชั้นวางของตัวนี้ไปพร้อมกับอายเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ชั้นวางของตัวนี้วัสดุโครงสร้างจะเป็นเหล็กค่ะ มีความแข็งแรง ชั้นวางจะเป็นแผ่นไม้ลวดลายสวยงาม ออกแบบมาให้มีประตูเปิดปิดด้านล่าง มีความกว้างขวางและมีหลายชั้น วางของได้อเนกประสงค์ และรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยค่ะ มีรูปทรงดีไซน์ที่แข็งแรง เรียบง่ายแต่ดูดีค่ะ เหมาะเอาไว้ในบ้านวางของได้หลายอย่าง แข็งแรงทนทานเรียบง่ายดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการรีวิวชั้นวางของของเรา ถ้าใครชอบหรือใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่แอป Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะทุกคน และถ้าใครที่อยากดูสินค้าของเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากดูรีวิวนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรีวิวได้ที่ช่องของเราค่ะ Sabaidee Market ทางช่อง YouTube ของเรานั่นเองค่ะ และถ้าหากใครที่อยากเข้าไปชมสินค้านะคะ ทางเพจเราก็มีนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook Sabaidee Market ของเราได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราบริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาวใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า แล้วรอชมรอติดตามกันด้วยนะคะ ว่าวิดีโอหน้าไอจะมารีวิวอะไร สินค้านั้นจะเจ๋งแค่ไหนฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ